ออกมาเคลียร์ชัดม้วนเดียวจบๆไปเลยค่ะกับดราม่าเรื่องราวความรักของครอบครัวนักร้องยุค เก้าสิบ เจเจตลินกับปิ่นเกตมณีค่ะที่ยืดเยื้อกันมาอย่างยาวนานหลังถูกโยงข่าวลือแรงเวอร์สะเทือนไปทั้งวงการบันเทิงว่าเป็นคู่รักยุค เก้าสิบ แอบย่องเงียบไปเซ็นใบหย่าแต่งานนี้ค่ะลูกชายคนกลางของเจปิ่นอย่างเจ้าขุนก็ไม่ปล่อยให้พูดกันไปมั่วเดากันไปเองแล้วได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องราวความรักในครอบครัวค่ะรวมถึงเคลียร์ชัดที่พูดว่าผมอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ที่หลายคนสงสัยค่ะว่าหมายถึงปัญหาของพ่อแม่หรือเปล่านะโดยเจ้าขุนค่ะได้เปิดใจทุกปมสงสัยผ่าน Woody เอฟ เอ็ม ซึ่งมี Woody วุฒิธรเป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์โดยเจ้าขุนบอกว่าการที่ตัวเองเป็นลูกของบุคคลที่มีชื่อเสียงและคนในวงการบันเทิงยอมรับเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายและบางครั้งก็มีคนตัดสินเราไปแล้วอย่างในอินเทอร์เน็ตก็เยอะมากมายซึ่งบางครั้งทำให้ตัวเองรู้สึกจุกและเรื่องที่จุกที่สุดก็คือเวลามีข่าวของตัวเองและมีคนโยงไปถึงพ่อแม่และต่อว่าท่าน แต่ถ้าเจ้าขุนคนเดียวอันนี้เข้าใจเพราะเมื่อก่อนตัวเองก็ทำตัวไม่ดีเท่าไหร่ด้วยความที่เราเกิดมาก็เจอกล้องแล้วไม่รู้ว่าชีวิตจริงกับชีวิตในวงการมันต้องแยกกันยังไงแต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่าเราต้องทำยังไงในการอยู่ในวงการบันเทิงนี้ได้ซึ่งสิ่งที่ทำให้เจ้าขุนแข็งแกร่งกับเรื่องต่างๆที่ถูกวิจารณ์บ้างถูกเปรียบเทียบบ้างในวงการบันเทิงก็คือพระเจ้าเนื่องจากเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสงบใจมากที่สุดไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องไปอาฆาตแค้นใครส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้ที่เจ้าขุนได้พูดกลางไลฟ์สดกับแฟนคลับในช่วงที่พ่อแม่ถูกโยงข่าวลือคู่รักย่องเงียบเซ็นใบหย่าว่าจริงๆผมพยายามผมอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ครับตอนนี้ผมพยายามให้แฟนคลับดูผมแล้วแฮปปี้หวังว่าทุกคนจะขำนะครับซึ่งประโยคนี้ค่ะเจ้าขุนบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับดราม่าของพ่อแม่เลยแต่คนเนี่ยเอาไปโยงกันเองแล้วมันบังเอิญตรงกับข่าวลือที่พ่อแม่ถูกโยงพอดีซึ่งสาเหตุที่ผมพูดประโยคนั้นออกมาเนื่องจากตัวผมเป็นคนบันเทิงก็เลยอยากมอบความสุขให้แฟนคลับอย่างน้อยคุณทำงานมาคุณเครียดมาหรือคุณผิดหวังมาผมอยากเป็นคนที่ทำให้วันนั้นของใครสักคนดีขึ้นและมีรอยยิ้มได้ทั้งที่จริงๆแล้วการที่ผมยิ้มอาจจะไม่มีความสุขก็ได้แต่ที่ผมทำเพราะมันเป็นงานของคนวงการบันเทิงที่ต้องมอบความสุขสำหรับเรื่องราวดราม่าตลอด สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาที่ครอบครัวของตัวเองเจอหนักสุดกับการถูกโยงข่าวลือว่าเป็นคู่รักย่องเงียบเซ็นใบหย่านั้นยอมรับว่ามันมีผลกระทบเยอะมากรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันซึ่งบางทีมันไม่รู้ตัวเองว่าจิตของเรามันไม่ปกติแล้วเพราะคนที่เป็นอยู่มันไม่มีทางรู้รวมถึงพี่เจ้าขุนและน้องเจ้าสมุทรก็เป็นเหมือนกันซึ่งบางทีเราก็งงๆว่ามันคืออะไรและได้มีโอกาสคุยปัญหานี้กับพ่อเจแม่ปิ่นแล้วซึ่งสำหรับเจ้าขุนแล้วคุณแม่ปิ่นคือที่สุดในโลกเขาเข้มแข็งมาก จากนั้นค่ะวูดดี้ได้ถามเจ้าขุนว่ารู้ไหมว่าแม่ปิ่นรักใครมากที่สุดในโลก ก่อนเจ้าขุนค่ะจะตอบว่าไม่รู้สิครับพ่อเจมั้ง ด้านวูดดี้ค่ะได้ตอบกลับว่าพวกคุณทั้งสามคน เจ้านาย เจ้าขุนและเจ้าสมุทร ก่อนที่วูดดี้จะถามเจ้าขุนต่อว่าช่วงนี้ได้บอกรักคุณแม่บ้างไหม ด้านเจ้าขุนค่ะตอบกลับด้วยน้ำตาคลอว่าทำครับ ซึ่งวูดดี้ค่ะได้ให้กำลังใจเจ้าขุนโดยบอกว่าพี่อยากเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ให้เจ้าขุนก้าวผ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปได้ด้วยดี และพี่เชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมัน เจ้าขุนก็รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมัน มันอาจจะรู้สึกสับสนตอนนี้ แต่เดี๋ยวอีกไม่ช้ามันจะคลาย แล้วมันจะเห็นว่าเพราะอย่างนี้มันถึงเกิดขึ้น และเราก็จะก้าวผ่านมันไป ทำเอาเจ้าขุนที่ฟังพี่วูดดี้แล้วถึงกับนิ่งเงียบค่ะ แล้วก็พยักหน้าตอบกลับด้วยความเข้าใจ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ